ต่อไปท่านกฤช ศิลปชัยเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมกฤช ศิลปชัยผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับวันนี้ผมขออภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายที่ดินฉบับนี้นะครับ ในประเด็นสำคัญหลายๆประเด็นเพื่อนสมาชิกก็ได้พูดกันไปเยอะส่วนของผมเนี่ยก็จะเน้นไปที่ประเด็นเรื่องของการยกเลิกการใช้คำพิพากษาของศาลเพื่อประกอบการขอออกโฉนดที่ดินและหนังสือรับรองการทำประโยชน์รวมถึงการใช้หลักฐานอื่นๆในการพิสูจน์สิทธิ์ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับประมวลกฎหมายที่ดินฉบับปัจจุบันที่บังคับใช้กันอยู่นั้นกำหนดให้ประชาชนที่ครอบครองและทำประโยชน์ ในที่ดินก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินประกาศใช้สามารถยื่นขอออกโฉนดได้ก่อนวันที่8กุมภาพันธ์2553ครับ ซึ่ง การกำหนดกฎหมาย ฉบับนี้นะครับเงื่อนไขนี้เนี่ยการประชาสัมพันธ์นั้นไม่ทั่วถึงและความชัดเจนในการสื่อสารนั้นไม่มากพอครับ ทำให้ประชาชนเสียสิทธิ์ในการออกโฉนดที่ดินตามที่ควรจะเป็น และควรกำหนดให้หน่วยงานภายนอกที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจทางปกครองครับ นั่นก็คือกระทรวงยุติธรรม โดยกำหนดให้ปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้ดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์โดยมีองค์ประกอบที่หลากหลายที่ประกอบไปด้วย เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองครับผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในที่ดินที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ ผู้แทนกรมสอบสวนคดีพิเศษผู้แทนปปท.ผู้ทรงคุณวุฒิที่เชี่ยวชาญเรื่องที่ดิน และตัวแทนภาคประชาชนที่มีส่วนได้ส่วนเสียซึ่ง จะมีความหลากหลายมากกว่าครับ รวมถึงจะเป็นการวางหลักที่สามารถสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนได้ว่าคณะกรรมการชุดนี้จะเป็นคณะกรรมการที่สามารถพิจารณาได้อย่างเป็นธรรม และการใช้หลักฐานอื่นๆกำหนดให้ผู้ยื่นคำขอออกโฉนดหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในที่ดิน ทั้งที่มีอาณาเขตติดต่อคาบเกี่ยวหรืออยู่ในเขตที่ดินของรัฐสามารถใช้หลักฐานอื่นได้ครับ นอกจากที่กำหนดไว้เพียงว่าใช้ได้แค่เพียงระวางแผนที่รูปถ่ายทางอากาศหรือระวางรูปถ่ายทางอากาศ ท่านประธานที่เคารพครับ ชาวบ้านตาดำๆยายมียายมาตาสีตาสาที่ไหน จะไปหา ระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศได้ครับ เขาจะไปขอจากไหนครับจะไปหาจากไหนวันๆแค่ก้มหน้าทำมาหากินอยู่บนที่ดินของตัวเอง ก็แทบจะไม่มีเวลาแล้วยังต้องมายากลำบากในการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินที่ตัวเองอยู่มาก่อน ท่านประธานครับผมจะขอยกตัวอย่างพื้นที่ที่ดินทับซ้อนกับที่ดินของรัฐในพื้นที่เขตเลือกตั้งของผมก็คือพื้นที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองครับ ที่เกาะเสม็ด ชาวบ้านบนเกาะเสม็ดนั้นอยู่กันมาตั้งแต่ปี 2486 ครับ ซึ่งมีการตั้งบ้านเรือนกระจายอยู่ทั่วทั้งเกาะ และก่อนที่จะมีการประกาศเขตอุทยานเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้เองได้ลงสำรวจพื้นที่เกาะเสม็ดเพื่อจัดตั้งอุทยานก็พบว่ามีชาวบ้านกระจายอยู่อาศัยกันทั่วทั้งเกาะเสม็ด ต่อมาปี 2524 ครับก็มีการประกาศอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดขึ้น พบว่าการแก้ปัญหาให้ชาวบ้านที่อยู่มาก่อนนั้นยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ครับเพราะเกาะเสม็ดนั้นแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆที่มีชาวบ้านอยู่มาก่อนได้ แบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนแรกคือส่วนทางด้านทิศเหนือของเกาะครับ ส่วนที่2คือส่วนที่มีเป็นที่ตั้งของโรงเรียนเกาะแก้วพิสดาร มีป้อมอุทยานมีหาดทรายแก้วซึ่งในบริเวณพื้นที่ที่ชาวบ้านอยู่เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านอยู่กันอย่างหนาแน่นมีวัดมีโรงเรียนมีสถานีอนามัยสถานีตำรวจที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงสถานที่ราชการอื่นๆตั้งอยู่ครับ และส่วนที่3ก็คือด้านทิศตะวันออกของเกาะเสม็ดยาวไปจนถึงส่วนท้าย กินถึงพื้นที่ส่วนตะวันตกด้วย โดยเฉพาะในพื้นที่ส่วนที่3นี้มีชาวบ้านถูกจับกุมข้อหาบุกรุกเขตอุทยานจำนวน49รายในปี 2533 ครับ ซึ่งข้อเท็จจริงนั้นชาวบ้านทั้ง3ส่วนนี้อยู่มาก่อนการประกาศเขตอุทยานทั้งสิ้นแต่การแก้ปัญหาให้ชาวบ้านนั้น ขณะประกาศเขตอุทยานนั้น ดันมีการกันพื้นที่ออกเพียงเฉพาะส่วนที่1ก็คือส่วนด้านทิศเหนือของเกาะส่วนที่2ส่วนที่3ไม่มีการกันออกครับทุกอย่างยังคงอยู่ในเขตอุทยานทั้งสิ้น สุดท้ายครับพื้นที่ที่ชาวบ้านในส่วนที่2และส่วนที่3ก็อยู่ในเขตอุทยาน ทั้งที่อุทยานเองก็ยอมรับและรับรู้มาตลอดครับว่าพื้นที่ในส่วนที่2และส่วนที่3นั้นมีชาวบ้านอยู่มาก่อนและได้มีข้อตกลงร่วมกัน และให้ความช่วยเหลือกันโดยตลอดนะครับระหว่างอุทยานกับชาวบ้านดังเช่นข้อตกลงของท่านไพโรจน์สุวรรณกรรองอธิบดีกรมป่าไม้ขออนุญาตเอ่ยนามครับไม่เสียหายอะไร ได้ทำบันทึกข้อตกลงกับชาวบ้านจำนวน8ข้อครับซึ่งหนึ่งในข้อนั้นก็คืออนุญาตให้ชาวบ้านปลูกสร้างอาคารในที่ที่เคยครอบครองที่ดินมาก่อนได้ครับ และให้มีการหมายแนวเขตของชาวบ้านจำนวน34ครอบครัวและการแนวเขตที่ดินของชาวบ้านจำนวน105ครอบครัวที่อยู่ทางทิศเหนือออก แต่การดำเนินการยังไม่ลุล่วงครับท่านประธานครับทำเสร็จเพียงส่วนเดียวก็คือส่วนที่1ทางด้านทิศเหนือ ส่วนที่2ส่วนที่3นั้น หยุดชะงักโดยไม่ทราบสาเหตุครับ ต่อมาอีกครับท่านประธานครับปี 2559 นโยบายทวงคืนผืนป่าของคสช.ที่เรารู้จักกันดีครับ ได้มีการจับกุมชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ส่วนที่1ทั้งที่เป็นพื้นที่ที่ถูกการออกครับท่านประธานครับโดยอุทยานเนี่ยอ้างว่า มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีใหม่ มีการรังวัดแนวเขตใหม่ คำถามคือว่าคุณถ่ายทอดเทคโนโลยีใหม่อะไรทำไมถึงทำให้พี่น้องประชาชนชาวบ้านที่อยู่ในเขตที่อยู่บนเกาะเสม็ดเดือดร้อนขนาดนี้ ทั้งที่ชาวบ้านอยู่ในหมุดที่อุทยานเป็นคนปักเองไม่เคยเลยหมุดออกไปเลยครับท่านประธาน แต่คนออกแผนที่ฉบับใหม่แผนที่แนบท้ายกฤษฎีกาฉบับใหม่นั่งอยู่ที่กรุงเทพครับ ใช้เทคโนโลยีอะไรก็ไม่รู้วันดีคืนดีลากไปลากมาลากเส้นไปลากเส้นมาบอกว่าชาวบ้านบุกรุกจับกุมกันอีกไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ต่อมายังลามไปจับส่วนที่2ส่วนที่3ทั้งที่ตัวเองมีข้อตกลงกับเขาและยอมรับอยู่แล้วว่าเขาอยู่มาก่อนครับ ท่านประธานครับอีกนิดเดียวครับจะจบแล้วครับเหตุการณ์นี้นะครับชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถป้องกัน จากไม่สามารถป้องกันตัวเองจากข้อกล่าวหาดังกล่าวได้ เนื่องจากปัญหาดังกล่าวคือความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่รัฐเอง เป็นความผิดพลาดของหน่วยงานราชการเองคุณไปปักหมุดไว้ก่อนเมื่อปี24คุณบอกตรงนี้คือที่ที่คุณอยู่ได้ปรากฏว่าหมุดอยู่ที่เดิมชาวบ้านก็ยึดอันนี้มาตลอดฮะสุดท้ายเทคโนโลยีใหม่มาหมุดเปลี่ยนครับ ดังนั้น การแก้ไขประมวลกฎหมายที่ดิน ฉบับนี้จะเป็นนิมิตหมายใหม่นิมิตหมายดีที่จะทำให้ชาวบ้านที่เขาอยู่มาก่อนได้ใช้สิทธิ์อันชอบธรรมเพื่อพิสูจน์สิทธิ์ต่อคณะกรรมการที่จะถูกกำหนดขึ้นใหม่ในกฎหมายฉบับนี้ ผม จึงเห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้เป็นอย่างยิ่งและผมขอวิงวอนไปยังเพื่อนสมาชิกจากทุกพรรคการเมืองครับหลายๆพรรคการเมืองมีนโยบายด้านที่ดินสอดคล้องกันกับการแก้ไขประมวลกฎหมายที่ดินฉบับนี้ขอให้โหวต ช่วยรับหลักการร่างกฎหมายฉบับนี้หากมีอะไรติดขัดตรงไหนเราไปว่ากันในชั้นกรรมาธิการได้ สุดท้ายแล้วก็ ผมเห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้เป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ